สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Rivals กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Lone Spire นะฮะ ซึ่งเราอยู่กับคุณจอห์นนะครับผมฝั่งสีแดงนะเล่นเป็น Commander Seth นะฮะอยู่ในลีก Diamond หนึ่งนะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะคุณริฟเก้าเก้าแปดสองนะอยู่ในลีก Diamond หนึ่งเช่นเดียวกันนะ อ่าเช่นเดียวกัน เออจะพูดอะไรนะอ๋อเล่นเป็นเอ่อ Commander Solomon นะครับผม อ่าซึ่งตอนนี้เปิดรถเก็บแร่มา สอง คันเลยนะครับ เน้น economy นะในขณะที่ฝั่งสีแดงนี่รถเก็บแร่หนึ่งคัน แล้วก็ผลิต unit ต่อสู้มาเลยนะ เป็น Buggy กับตัว Attack Bike นะครับผม โอ้โหเครื่องบินออก้ามาแล้วนะ เรียบร้อยครับ Attack Bike แตกหมดเลยนะฮะ อ่าตรงนี้เออใช่ Buggy มันเอาไว้ยิงอากาศยานได้ด้วยนะ อ่าอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะ แต่ว่าจริงๆนี่คุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ เพราะมันจะมีบอกอยู่นะเนี่ย เอาไว้ยิงคนกับยิงเครื่องบินนะเนี่ยเป็นรูปสีเขียวๆแบบนี้นะ เออแต่ว่าฝั่งสีแดงเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่เขาเลือก Tick Tank มาด้วยนะ Tick Tank เนี่ยเป็น unit ที่เอาไว้ทำ zone control นะ ไว้คุมแพลตฟอร์มได้ดีมากแล้วตอนนี้ว่าไงครับฝั่งสีน้ำเงิน ส่งทหารยิงจรวดออกมานะครับปะทะกับตัว Buggy นะ Buggy ก็ยิงไปนะครับผม หน่วยจรวดก็ยิงไปนะแล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินมีการออกออก้ามานะครับสอยเออไม่ใช่สอย ยิงเอ่อ Buggy แตกเรียบร้อยนะจังหวะนี้อ่าฝั่งสีแดงเคาน์เตอร์ด้วยการสร้างตัว Venom นะตอนนี้อะไรเอ่ยเชดนะ เชดกับ Phantom โอเคยังไม่สร้างนะแต่ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน เข้าแพลตฟอร์มไปแล้วนะเรียบร้อยครับรถเก็บแร่แตกนะตอนนี้ฝั่งสีแดงสร้างตัวเอ่อ Phantom มานะ โอ้โห สอยออก้าร่วงเลยนะแต่ว่าทั้งออก้าและ Phantom นี่ต้อง reload กระสุนนะ แต่ แต่ที่แน่ๆนะออก้าเนี่ยมันยิงอากาศยานด้วยกันไม่ได้แล้วตอนนี้นิวเคลียร์ลูกแรกถูกยิงแล้วนะครับด้วยฝั่งสีแดงนะครับตูมนะ โอ้โห เบิ่มไปแล้วเรียบร้อยแล้วตรงนี้ไหมครับออก้าเอ้ยไม่ใช่ Venom เข้ามายิงทหารตายหมดเลยนะ ฝั่งสีน้ำเงินก็ต้องเคาน์เตอร์ด้วยการสร้างตัว Hammerhead นะครับ อ่า เครื่องบินยิงจรวดต่อต้านอากาศยานนะครับเรียบร้อยครับบึ้มไปแล้วนะตัวเอ่อ Phantom ของฝั่งสีแดงนั่นนะ โอ้โหฝั่งสีแดงไว้ครับสร้าง Tick Tank ขึ้นมาคุมคุมแพลตฟอร์มด้านบนซ้ายนะ จังหวะนี้ ในขณะเดียวกันจังหวะนี้ Hammer ก็ขึ้นไปคุมแพลตฟอร์มด้านบนขวานะ แล้วก็มีมอไซค์เข้ามานะครับฝั่งสีน้ำเงินเล่น Juggernaut นะครับผมโอ้โหนานๆทีจะได้เห็นนะนึกว่าจะไม่ได้เห็นซะแล้วนะ อ่าพอดีในอ่าเรียกว่าไงใน list replay เห็นตัว Juggernaut นะก็เลยกดมาดูนะครับแต่ตอนนี้ Ion Cannon มานะครับบึ้มนะแตกสองหน่วยเลยนะ โอ้โห เรียบร้อยครับผมอ่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินอาจจะเป็นฝ่ายที่ได้ยิงนิวเคลียร์ลูกที่สองก็เป็นไปได้นะแล้วตอนนี้ ฝั่งสีแดงมีการสร้าง Tick Tank ออกมาอีกคันหนึ่งนะเอาไปฝังตัวที่แพลตฟอร์มด้านล่างนะแล้วตรงนี้ไว้ยังไงครับ Hammerhead เข้ามานะครับที่ฝั่งซ้ายบนนะตรงนี้ฝั่งขวาบนนี้ก็มี Venom เข้ามาฝั่งสีแดงเอ้ยเฮ้ยฝั่งสีน้ำเงินพูดผิดนะ สร้าง Hammerhead มาเคาน์เตอร์นะจังหวะนี้ไว้ครับ Hammerhead เจอกับตัว Phantom แต่ Phantom มันต้อง reload กระสุนนะอย่างที่บอกนะครับ Ion Cannon ลงไม้แล้วนะครับตูมนะครับผมโอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินได้ยิงนิวเคลียร์ลูกที่สองนะครับผม โอ้โห อย่างดุเดือดเลยนะ Phantom มาแล้วเฉดว่าไงฮะ เฉด เฉดนั่นมันยิงอากาศยานได้ปะ ไม่ได้นะ เอาไว้ยิง unit ภาคพื้นนะ ไว้ต่อต้านยานเกราะนะ ตอนนี้ อ้าว หยุดล่องหนแล้ว อ๋อ สร้างเฉดขึ้นมาเพื่อยิงตัว Juggernaut นะฮะ อุ้ย แล้วในขณะเดียวกัน Hammerhead เข้ามานะครับ เฉดร่วงไปแล้วเรียบร้อย Hammerhead นี่ก็เกือบตายนะ อ่า ฝั่งสีแดงมีการ spawn ตัว อ่า unit พ่นไฟมานะ Riopod นะ skill ของ Commander Set นะ แล้วตรงนี้ Ion Cannon บึ้มลงมา แต่ Tech Tank ยังไม่แตกนะ damage ยังไม่พอนะ อ่า ตรงนี้ โอ้โห Juggernaut เข้าประชิดแล้วนะ ค่อยๆกระดืบเข้ามาเรื่อยๆนะ หรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้แต่ที่แน่ๆนะ จังหวะนี้ เฉดเข้ามายิง Juggernaut อีกแล้วนะ แล้วตรงนี้ใครมายิงฐานครับ Juggernaut ฝั่งสีน้ำเงิน อ๋อ เข้ามายิงอย่างนี้เลยนะ ประชิดเลยนะครับ ยิงเข้าไปครับ Juggernaut ยังไม่แตกนะ แล้วยังไงนะครับ ขยับมาตรงนี้ แล้วก็ไม่แตกอีกอยู่ดีนะ Juggernaut เลือดมันเยอะนะ โอ้โห ตรงนี้บึ้มไปแล้วนะ Hammerhead แตก ผมว่าฝั่งสีแดงนี่อาจจะแตกนะ อ๋อ ยังไม่แตกนะ แต่ว่า Juggernaut แตกไปก่อนนะ โอ้สีแดงกำลังจะได้ยิงนิวเคลียร์ไม่ได้ยิงนะครับผม รถเก็บได้ใครแตกอะเมื่อกี้ ฝั่งสีน้ำเงินปะ <laughs> เออ น่าใช่นะ ฝั่งสีน้ำเงินยิงรถเก็บแร่ตัวเองแตกนะ แต่จะไม่ได้เงินนะครับ อ่า ตรงนี้ไหมครับ ฝั่งสีน้ำเงินกำลังจะได้ยิงนิวเคลียร์ สีแดงต้องเข้าไปคุมไม่ทันนะครับผม ไปแย่งนิวเคลียร์คืนมาไม่ได้นะ ไป cancel ก็ไม่ทันนะครับผม แตกเลยนะครับ โอ้โห สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณริป เก้าเก้าแปดสอง ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ